คำนี้พี่น้อยคำว่า happy
Happy
ครับ
hap hap ก็คือมีความสุขคือ happy นี่ตรงตัวก็คือปี้
ฮะ
happy หมายถึงปี้กันอย่างมีความสุข
โอ้โห
เรียนไว้เรียนไว้เผื่อจะไปดูรอบ8ทีมสุดท้ายบอลโลก
ครับและอย่างคำเต็มๆของมันเลยนะ Happy Birthday
Happy Birthday
ครับ
hap ก็คือ happy ก็คือปี้ bird ก็คือนก day ก็คือวัน Happy Birthday คือวันที่เราปี้นกกันอย่างมีความสุข
โอ้โห
ตรงตัว
แล้วคำนี้นะฮะ Happy Land
Happy Land
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่งงหลายอย่าง hap ก็คือ happy ก็คือปี้ land นี่ภาษาทางใต้เขาแปลว่าเหี้ย Happy Land คือ
วันที่เราปี้เหี้ยกันอย่างมีความสุข
วันที่เราปี้ ไอ้หานี่เรียนรู้ไวเว้ยเฮ้ยแป๊บเดียวล่อเหี้ยเขาแล้ว
และไอ้นี่นะวงเนี้ยวงดนตรีวงเนี้ยไอ้คาราวาน
คาละวาน คามันเป็นคำกริยา
ฮะ
คานี่คือไม่เข้าไม่ออก จะเข้าก็ไม่เข้าจะหลุดก็ไม่หลุดก็คือคา
อ๋อ
ลาเป็นสัตว์รูปร่างคล้ายๆม้าแต่หูยาว
อ๋อ
วานภาษาทางใต้แปลว่าตูด
ครับ
คาลาวานคือคาอยู่ที่ตูดลา ไอ้เหี้ย ผมมันหยุดรีมัน
โอ้ยเก่งว่ะเก่งแล้ว